สวัสดีค่ะ Jah Tarot สวัสดีคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้เรามาลองเช็คพลังงานของเขาคนนั้นนะคะ คนที่คุณกำลังคิดถึง เรามาดูกันว่าในวันนี้พลังงานของเขาที่มีต่อคุณ ความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในวันนี้ มันเป็นพลังงานแบบไหน เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ เรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันนะคะ คลิปนี้เป็นพลังงานรวมไม่สามารถที่จะตรงได้กับทุกคน อาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงเลย รับกลับไปแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆนะคะ จะรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ สามารถแอดไลน์ ID ได้จากรายละเอียดเพิ่มเติมที่จ๋าทิ้งเอาไว้ให้นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าในวันนี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ The Tower คนที่คุณมาถามถึงความสัมพันธ์ของคุณกับเขาในตอนนี้อยู่ในสถานะที่จบไปแล้วพังไปแล้ว และเป็นการพังในแบบที่แทบจะไม่เหลือชิ้นดีให้กลับไปกอบกู้ได้อีก มันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณอาจจะพยายามประคับประคองมันแล้ว พยายามที่จะรักษามันเอาไว้ แต่สุดท้ายความอดทนของคุณมันก็ถึงที่สิ้นสุด จนทำให้ความสัมพันธ์นี้มันจบลง ซึ่งจ๋ามองว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่จบลงเพราะตัวคุณเองเลือกที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้ และเป็นคนพังความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ 6 เหรียญ แต่พลังงานของเขาที่มีต่อคุณ เขายังคิดถึงคุณนะคะ คิดถึงสิ่งดีๆที่คุณเคยทำให้กับเขา คิดถึงสิ่งดีๆที่คุณเคยหยิบยื่นให้กับเขาตลอดระยะเวลาที่เราอยู่ในความสัมพันธ์ของกันและกัน และเขาอยากจะกลับมาขอโอกาสนั้นอีกครั้ง อยากจะกลับมาขอความรัก อยากจะกลับมาขอความเห็นใจ อยากจะกลับมาขอความ หวังดีที่คุณเคยมีให้กับเขา คนคนนั้นอยากจะกลับมาขอโอกาสจากคุณ พลังงานของเขา คนที่มันพังทลายกันแทบไม่เหลือชิ้นดีเลย เขายังอยากกลับมาได้รับสิ่งดีๆที่คุณเคยให้กับเขาอยู่นะคะ 7 ถ้วย แต่คนคนนี้ จ๋าพอจะรู้แล้วล่ะค่ะว่าทำไมความอดทนของคุณมันหมด ความอดทนของคุณมันจบจนถึงขั้นพังทลาย เพราะเขาในวันนั้นเขาทำให้คุณรู้สึกเหมือนคุณเป็นแค่ตัวเลือกทางเลือก และที่เจ็บปวดไปมากกว่านั้น บางคนคุณไม่ถูกเลือก เขาไม่เคยเลือกคุณตั้งแต่แรก เขาอาจจะใช้แค่คำลวงคำหวานให้คุณทนอยู่ในความสัมพันธ์ แล้วเขาก็ออกไปพัฒนาความสัมพันธ์กับคนอื่นๆมากมาย แต่เขาไม่เคยให้สถานะกับคุณเลย ซึ่งทำให้คุณรู้สึกว่าเขาไม่เคยรักคุณและเขาไม่เคยคิดที่จะเลือกคุณ แต่การที่เขายังเก็บคุณเอาไว้นั่นเป็นเพราะคุณใจดีกับเขา คุณรักเขาและคุณทำทุกอย่างให้กับเขาโดยไม่หวังผลตอบแทน ซึ่งความอดทนของคุณที่จะรอคอยความรัก ความอดทนของคุณที่จะได้ความชัดเจนจากเขามันถึงจุดสิ้นสุด คุณเลยเลือกที่จะตัดจบแล้วไม่เอาอีกแล้วกับการรอคอย ไม่เอาอีกแล้วกับสถานะและความชัดเจนใดๆ เพราะคุณไม่อยากตกอยู่ในสถานะของตัวเลือกที่ไม่มีวันถูกเลือกอีกต่อไป 5 ไม้เท้า คุณค่อนข้าง ใช้คำพูดที่รุนแรงกับเขาพอสมควรนะคะ ในวันที่คุณเลือกที่จะตัดสินใจเดินออกมา บางครั้งมันอาจจะไม่ใช่คำพูดหยาบคาย แต่มันเป็นคำพูดรุนแรงที่ออกมาจากความรู้สึกของคุณ ที่เขาไม่เคยเห็นว่าคุณจะแสดงท่าทีแบบนี้กับเขา หรือเขาไม่เคยคิดว่าคุณจะพูดจากับเขาแบบนั้น ครั้งสุดท้ายที่คุณได้พูดคุยกัน มันเป็นการช็อกเขาพอสมควร เพราะเขาไม่เคยคาดคิดเลยว่าคุณจะมีท่าทีที่แข็งกร้าว และไม่ยอมเขาเหมือนที่เคยเป็น ซึ่งมันทำให้เขารู้สึกตระหนกตกใจและกลัวความเป็นคุณในวันนั้นมาก มันเลยเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เขานิ่งเงียบนิ่งหายจากคุณไป เพราะเขาไม่แน่ใจว่าอารมณ์ของคุณในตอนนี้เป็นอารมณ์แบบไหน และเป็นความรู้สึกยังไงที่มีต่อเขา ไนท์ถือถ้วย คนคนนี้อยากกลับมาขอโอกาสจากคุณจริงๆนะคะ เพราะเขายังต้องการความรักจากคุณ จ๋าไม่รู้หรอกนะคะว่าที่ผ่านมาคุณทำอะไรเพื่อคนคนนี้บ้าง แต่สิ่งที่คุณมอบให้กับเขา มันทำให้เขารู้สึกอบอุ่น ทำให้เขารู้สึกว่าชีวิตของเขามีทางไป ทำให้เขารู้สึกว่าชีวิตของเขามันดูมีอนาคตมากมาย ดังนั้นการที่คนคนนี้กลับมา นั่นเป็นเพราะเขาต้องการความรัก ต้องการทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่คุณเคยมอบให้กับเขา และเขายังอยากให้คุณเป็นแสงสว่างนำทางให้กับชีวิตของเขา The Sun คุณเป็นแสงสว่างในชีวิตของเขาจริงๆนะคะ คุณเป็นสิ่งดีเพียงสิ่งเดียวในชีวิตของเขา คนคนนี้อาจจะไม่มีอะไรดีเลยในชีวิต เขาอาจจะไม่มีอะไรเทียบคุณได้ หรือไม่มีอะไรที่จะไปเทียบคนอื่นที่เข้ามาจีบคุณได้เลย แต่คุณก็เป็นแสงสว่างให้กับเขาเสมอ คุณพยายามทำให้เขาเป็นคนที่ดีขึ้น คุณพยายามทำให้เขามองโลกในด้านบวก ทำให้เขาเป็นคนที่มองคนอื่นในแง่ที่ดีกว่าเดิม ซึ่งทุกครั้งที่เขาคิดถึงคุณ เขาก็ยังยิ้มได้ เวลาเขามีความทุกข์ใจทุกข์กาย เขามักจะคิดถึงคุณเสมอ เพราะการคิดถึงคุณมันคือความอบอุ่น และเขายังจำทุกอย่างที่คุณเคยสอนหรือเคยบอกเคยแนะนำเขาได้เป็นอย่างดี คนคนนี้ถึงอยากกลับมาหาคุณ เพราะเขามั่นใจว่าถ้าหากมีคุณอยู่ข้างๆ ชีวิตของเขาจะต้องเจริญก้าวหน้าและไปได้ดีกว่าที่เป็นอยู่ในตอนนี้ 5 ดาบ แต่เขาก็คิดนะคะว่าคุณอาจจะมีความเสียอกเสียใจกับการกระทำของเขา เพราะเขาในวันนั้นในวันที่คุณเลือกที่จะเดินออกมา จ๋ารู้สึกว่าเขาไม่มีท่าทีที่จะเหนี่ยวรั้งคุณเอาไว้เลย ซึ่งมันทำให้คุณผิดหวังเสียใจกับเขามาก คุณบอกลาเขาก็พร้อมปล่อย คุณเลยรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่เพียงแค่คุณปล่อยมือเมื่อไหร่ทุกอย่างมันก็จบ ดังนั้น เขารู้สึกผิดกับสิ่งที่เคยทำกับคุณนะคะ และอยากจะกลับมาแก้ไข อยากจะกลับมาขอโทษ และคำขอโทษของเขา ขอให้คุณรู้ไว้นะคะ ว่าถ้าเขาพูดกับคุณเมื่อไหร่ นั่นคือคำขอโทษที่มาจากใจของเขาจริงๆค่ะ The Fool คนคนนี้คนที่เคยมีตัวเลือกทางเลือก เคยเห็นคุณเป็นทางเลือก ตอนนี้เขาเป็นอิสระจากทุกๆความสัมพันธ์แล้ว เขาเคลียร์ความสัมพันธ์ต่างๆจบหมดแล้ว เขาพร้อมแล้วที่จะมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ เขาไม่รู้หรอกนะคะว่าคุณจะให้โอกาสกับเขาไหม แต่เขารู้เพียงอย่างเดียวว่าเขาต้องเคลียร์ตัวเองให้สะอาดหมดจดและโปร่งใส ก่อนที่จะกลับมาขอโอกาสจากคุณ เขาจะต้องไม่มีใครในชีวิต ซึ่งเขาพร้อมแล้วที่จะทิ้งทุกอย่างแล้วเดินหน้าในความสัมพันธ์กับคุณ ไม่ว่าคุณจะให้โอกาสหรือไม่ให้โอกาสเขาก็ตาม The World คุณกับเขาเป็นคนที่อยู่ห่างไกลกัน อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา หรือเป็นคนต่างจังหวัดต่างอำเภอก็ได้นะคะ คนคนนี้ในตอนนี้เป้าหมายในชีวิตของเขามีเพียงสิ่งเดียวคือคุณ เขาอยากได้คุณกลับไปอยู่เคียงข้างเขา อยากได้รับความรักจากคุณอีกครั้ง เพราะคุณคือคนเดียวที่คือให้แสงสว่างและเป็นความอบอุ่นให้กับชีวิตของเขา เขาอยากรักษาคุณเอาไว้และการกลับมาในครั้งนี้ เขาจะทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นและจะไม่ทำให้คุณรู้สึกต้องตกอยู่ในสถานะของตัวเลือกอีกเลย The Star เขายังคาดหวังนะคะว่าคุณกับเขาจะสามารถหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันได้อีกครั้ง ความแตกต่างของคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องอายุ เชื้อชาติศาสนาภาษาหรือวัฒนธรรม รวมถึงนิสัยใจคอ เขามองว่ามันจะไม่ใช่เป็นปัญหาระหว่างคุณกับเขาอีกต่อไป เขาเชื่อว่าเขาจะสามารถปรับปรุงตัวเอง เปลี่ยนแปลงตัวเอง ให้เป็นคนที่ดีพอสำหรับคุณได้ และเขาจะทำให้คุณกับเขาเป็นความรักที่เป็นหนึ่งเดียวกัน และสามารถเดินหน้าต่อไปด้วยกันได้ในอนาคต คนคนนี้ คนที่เคย ความรักพังไปแล้ว คนที่เคยคุณเดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้ เขากำลังจะกลับมา และยอมทิ้งทุกอย่างเพื่อมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับคุณในวันนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูธาตุและราศีที่มีโอกาสตรงกับคลิปนี้ 80-100% นะคะ ชาวธาตุลมราศีเมถุน ตุล กุม ชาวธาตุลมราศีเมถุน ตุล กุม ชาวราศีกรกฎ คนที่เกิดวันที่ 7 17 27 คนที่เกิดวันที่ 10 20 30 คนที่ ถ้าหากใครมีธาตุและราศีดังต่อไปนี้ คลิปนี้มีโอกาสเป็นของคุณ 80-100% นะคะ จะรบกวนคอมเมนต์รับคำทำนายกลับไป ถ้าคุณคิดว่านี่คือคำทำนายของคุณ และรบกวนกดกระดิ่งกดติดตามเป็นค่าครูให้จ๋าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ